หลายคนถามครับว่าทำไมถึงใช้รถเยอะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า หนึ่ง วันน่ะ Sararif เอารถไปใช้ทำอะไรนะครับ เริ่มจากเช้าวันแรกกันก่อนนะกันนะครับ ก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นแก้ว เราเองก็จะจัดใส่รถนะครับ แล้วเราก็จะออกไปเมืองยะลาเพื่อที่จะไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปเวียนส่งแก้วครับ ในเมืองยะลา ตอนนี้ใส่รถอัดแน่นแล้วนะครับ อ่ะ เดินทางกัน เรา reset เป็นศูนย์แล้วนะครับ แบต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เริ่มเดินทางกันครับ แต่เอาของลงนะครับ ก็มาส่งร้านกาแฟร้านแรกนะครับ อยู่ในตัวเมืองยะลานี่แหละ บรรยากาศสวนสวยงามเลย ระยะทางแค่ สิบเจ็ด โลเองครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็มาส่งของอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารดังเลยของยะลาครับ เปลี่ยนซื้อของเสร็จนะครับ ก็แวะมาหาอะไรกินในห้างแล้วกัน ก็นี่ก็จะเป็นโลตัสยะลานะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหก โลแล้วนะครับ เมื่อกี้กลับถึงบ้านนะครับ ชาร์จแป๊บหนึ่ง แล้วเราเองก็ขับมาส่งเด็กๆไปเรียนพิเศษต่อนะครับ น้องกำลังจะเข้าเรียนพิเศษเลยครับ รับเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ แต่เราเองก็กลับบ้านยะหาเพื่อที่จะเอาสินค้าส่งไปให้ลูกค้าอีกที่นะครับ ที่ปัตตานี ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบสาม โลละ ก็ทยอยจัดของนะครับ ฝั่งนี้เสร็จละ ใส่หมดแล้วนะครับ อ่ะ เดินทางไปดีกว่า ส่งของในเมืองปัตตานีเสร็จแล้วนะครับ เราจะตรงไปสายบุรีต่อครับ ถึงสายบุรีแล้วนะครับ สองร้อยกว่าโลละ อ่ะ ส่งของนิดนึง สี่ทุ่มครึ่งครับ ส่งของเสร็จแล้วครับ อยู่สายบุรี เดินทางกลับบ้านกัน ก็หนึ่งวันขับรถไฟฟ้าครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าจากสายบุรีไปถึงยะหา ทั้งวันวันเนี้ย Sararif ใช้ไปกี่กิโลครับ ถึงบ้านกันแล้วนะครับ ใช้ไป สองร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็เดี๋ยวเรามาชาร์จรถกันแล้วนะครับ หนึ่งวันใช้ประมาณนี้แหละ